กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเตียงก็อยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะท่านได้ออกไป เฮ็ดภารกิจ <coughs> แล้วก็พอดีมีผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินมาให้เนาะพี่น้องจำนวนสองท่านเนาะ เพิ่นให้ลงไปถวายให้วัดพี่น้องเอ้ย เพื่อที่จะปูพื้นแล้วก็อ่า เฮ็ดหอกองอยู่ในวัดบ้านบ่าวเตียงแหละเนาะพี่น้องเนาะ อ่าแล้วก็บ่าวเตียงสิลงไปอัปเดต ให้พี่ให้น้องเบิ่งอ่าหลักเสาโทรโข่งเนาะพี่น้องเนาะ อันที่บ่าวเตียงได้เอาเงินลงไปบริจาค หรือว่าลงไปถวายแต่ก่อนแหละพี่น้อง ก็เพิ่นได้เฮ็ดแล้วตอนนี้เนาะพี่น้องจำนวนก็สิบหกล้านกีบเนาะเพิ่นได้เฮ็ดเสร็จสมบูรณ์แล้วมื้อเพิ่นมาเฮ็ดบ่าวเตียงก็บ่มีโอกาส ที่จะได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะมื้อนี้ก็จะได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งทีเดียวเลยพี่น้องสิเอาเงินลงไปมอบอยู่วัดพู้นแหละเนาะ ไปไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพี่น้องว่า อ่า มันสิเป็นจั่งใดเนาะเป็นลักษณะแบบใดพี่น้องหลักเสาโทรโข่งที่ยาพ่อเพิ่นขอมาตั้งแต่ดนๆนั่นแหละพี่น้องเนาะ ก็คือคือมีผู้ใหญ่ใจดีรวบรวมเงินมาพี่น้องเอ้ยก็คนละเล็กคนละน้อยก็จนพอเนาะพี่น้องก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะ ไปไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้องพี่น้องโอเคนะพี่น้องตอนนี้บ่เตียงก็มาฮอดวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็คือเสาโทรโข่งนี่แหละพี่น้องเอ้ย ที่บ่เตียงที่มา ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะหลังจากที่บ่เตียงเอาเงินมามอบให้แต่ก่อนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย นี่เนาะพี่น้องเนาะ ความสูงกะสิบห้าเมตรเนาะพี่น้อง ครั้งแรกเพิ่นว่าสิเอายี่สิบเมตร แต่เพิ่นว่ามันสูงโพดเนาะพี่น้อง ก็ได้เพิ่นก็ได้เอาลงมาสิบ ห้าเมตร จำนวนเงินกะ มูลค่านี่ก็สิบ หกล้านกีบเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ก็สูงเติบได้พี่น้องเอ้ยแต่มาบ่เตียงมาเบิ่งเนาะ ใกล้ๆนี่ก็โอ้ โอ้ ถ้าขึ้นไปค่อยลงมาก็ถือว่าหนัก อยู่ผู้ใดย้านความสูงนี่ก็หัวใจสิวายพู้นแหละพี่น้องเอ้ย เนาะโอ้ ก็มีหลังคาอย่างดีพี่น้องโทรโข่งก็มี หนึ่งสองสาม สี่ห้าเนาะห้าโตพี่น้องโทรโข่งเพิ่น อืม นี่แหละเพิ่นก็ อ่าที่เหลือเพิ่นก็เทพื้นนี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละปูพื้นนี่ แล้วก็ยังยังอยู่เนาะพี่น้องทางผู้แต่บ่เตียงอยู่ใส่พี่ให้น้องเบิ่ง เพิ่นยังเทพื้นทันแล้วแล้วก็เพิ่นสิเฮ็ดหอกองตัวนั้นพี่น้องเอ้ย หอกองที่ มันทรุดโทรมแรงหั้นแหละเนาะ ก็มีพี่น้องสมทบทุนเข้ามาเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะบริจาคให้วัดก็ อ่าได้ประมาณ ยี่สิบกว่าล้านแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ต้องขอขอบบุญขอบคุณผู้จิตใจบุญทั้งหลายเนาะพี่น้องเนาะ นั่นแหละหอกองที่เพิ่นสิเฮ็ดใหม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นอยากเฮ็ดใหม่เนาะมันค่อนข้างที่จะเก่าเลย อันกุฏิหม้องเพิ่นอยู่นี่ก็เฮ็ดใหม่แล้วแล้วก็ซิม แล้วก็เฮ็ดใหม่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังเหลือแต่หอกองโอเคเดี๋ยวบ่เตียงสิ เอาเงินขึ้นไปถวายเพิ่น ยังพอเพิ่นอยู่เทิงๆพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเราก็สิเข้าไปถวายเงิน ยายพ่อนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ในนี่แหละ โอ้มีขันดอกไม้อย่างดีเนาะ หลานน้อยก็มานำสบายดีอยู่ใช่
สบายดีบ่พี่น้อง
<laughs> ก็ เรียบร้อยเนาะยายพ่อ
อืมเรียบ
เสาโทรโข่ง
เออเรียบร้อยแล้ว
โอ้
ขอขอมกจับขอบใจน้ำเบาเจียงเนาะ
ผู้ใหญ่ใจดีแหละเนาะจากต่างประเทศ
ผู้ใหญ่พร้อมด้วยผู้ใหญ่ใจดีเนาะอยู่ต่างประเทศอยู่อเมริกาหรืออยู่ไทยก็ดีเนาะได้มาอุปโมทนาสร้าง
โดย โดย
อ่าสร้างรักทรโคงให้ยะพอเออ ก็ขอขอมกขอบใจหลายๆเด้อเนาะ
งบประมาณเท่าไหร่นะเนี่ย
งบประมาณอันสร้างรักทรโคงพอดีสิบหกล้าน
เออ โอ้สิบหกล้านกีบติดตั้งให้พร้อมเนาะ
เออสิบหก เออสิบหกล้าน
โดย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 
เออติดตั้งให้พร้อม มายกให้พร้อม
โอ้ก็สิว่าความความสูงความยาวเท่าไหร่นะพ่อ
เออ สิบห้าเมตรทั้งสูง
อ๋อ
ทั้งสูงสิบห้าเมตร
โดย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 
เออ
ความสูงสิบห้าเมตร
เออ
สิบหกล้านเนาะ
เออสิบหกล้านกีบ
เกือบสึกเกือบถึกเม็ดละ อันล้านพี่น้องเอ้ย
เออ เมตรละล้านปลายเนาะ
เม็ดละล้านปลาย
อืม
อ่ะบัดนี้ก็เดี๋ยวบ่เตียงสิเอาเงินผู้ใหญ่ใจดีมา ถวายให้ยายพ่อเนาะ ก็จำนวนหกล้านกีบพี่น้องเอ้ย อ่า นี่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวให้ยายพ่อให้พรเพิ่น
เอออ่ะ อันชื่อว่าใดผู้มาถวายนี่
อ่าผู้ซื้อถวายนี่ อันครอบครัว แม่แก้วแล้วก็พ่อขันเงิน อ่าพานมีไซเนาะแล้วก็เอื้อยเบ อ่าจำนวน
อยู่ไสนี่
อ่า อยู่ทางต่างประเทศพุ่นแหละทาง ยู เอส เอ พุ่นแหละ ทางอเมริกาโดยโดยโดย
อเมริกา เออ เด้อพอออกพร้อมด้วยไม่ออกเนาะมีใจใช้ชะตามาอุปโมทนาสร้างวัดว่าศาสนาของบ้านเอ่อของประเทศเฮาเนาะ
โดย
ตั้งแต่นี้ต่อไปขอไว้ใช้ให้พรเด้อไม่ออกพอออกก็ดีเนาะจงมีสุขภาพเข้มแข็งอายุดีมีแห้งปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อไม่ออก ประสบความสุขความเจริญความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเด้อให้มีแต่อายุวันโนสุขังพลังชาธุเงินเงินจวนนี่ก็ยังพอสิไว้สร้าง อ่าหอกองเด้อโยมเด้อ
โดย
ถ้าว่าออกต้นญาติโยมผู้ใดมีใจศรัทธากะมาประกอบส่วนได้ทำบุญทำกุศลเนาะเออสร้างวัดว่าศาสนาศาสนาเจริญรุ่งเรืองได้กันย้อนบรรดาออกต้นญาติโยมเนาะมาอุปถัมภ์คำสู้ผู้เล็กผู้น้อยตั้งใจใช้ศรัทธาเด้ออ่าขออ่าขอหมกขอหมกขอบใจเด้อลูกหลานอ่า
อืม
อ่ะต่อไปก็รับพรเด้อโยมเด้ออ่า
โดย
ยะถาปริวังหาปุราปริปุเรนติสกรังเอวเมวัยโตทินังเปตนังอุปกัมปติ อิสิตังปสิตังตุมหังคิปะเมวะสัมเปนจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปรายโทมณิโสติระโสยถาสพพิติโยวัจันตุสัพพโรโค วินัสสันตุมเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายโยโกภวะอภิวาทนาสินิสนิจังพุทธปัญจานิโยจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภารังอายัญจโคตากินาทินาสังฆมิสุปฏิทิตาติการตังหิตายาทาทานาสุอุปกัมปติโสยติธัมโมจาอายานิทัสสิโต เปตนาวุสาจักตาอุราปรัญจาภิกขุนามะอนุปตินังตุหิปุญญังปาสุตังอนาปาคันติสาธุอ่ะ
อ่าสาธุเนาะ
ก็ตอนนั้นแล้ว
อ่าก็เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
เออ
ยังเหลือหยังในยพ่อบัดนี้ ที่ที่สร้างสิเฮ็ดในวัดนี่เนาะ
อันอันแล้วเฮ็ดหอกองคือเออหอกองคือยังพอเว้าเนี่ย
หอกองบ่ต่อไปก็เป็นหอกอง
หอกองเก่ากับมันหอกองตะกี้เนาะหอไม้
อื ม
บัดนี้ยังพออยาก สั่งหอกองหอกองดินเนาะ
แต่มันใช้งบประมาณเท่าไหร่
เออ เออมันก็มีแล้วจัก สองสามแสนบาทพุ่นแหละ
สองสามแสนบาทประมาณเนาะต่ำๆก็มีเลย
เออ เออประมาณนะประมาณไว้
โดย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 
เออเฮาใส่ดินเบิดก่อนมันนี่
แต่กับเทพงเทพื้นนี่ก็ยังอยู่บ่หรือว่า
ยังนะ
อันเทพื้นวัดนี่นะหรือว่า
เออเทพื้นวัดยังสิได้เทไปอยู่ครับ
ยังสิ อืมก็ยังจนนี้ก็ยังอยู่เนาะ
เออตัวนี้ก็ยังนั่นแหละ
โดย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 
เออ
มันก็
ถ้าว่าออกต้นญาติโยมเนาะมีใจช้าๆก็เทเดินวัดซะก่อน เออ
อืมถ้าผู้ใดอยากเทอันเดินวัดกันเปื้อนเดินวัดก็ได้เนาะอ่าแล้วก็สั่ง
เออ เออก็ได้มีใจช้าๆอืมหอกองก็ได้
ส่องหัวกองก็ได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าตัวหลักๆแต่ก่อนก็ยายพ่อเพิ่นอยากได้เสาโทรโข่งก็ได้แล้วตอนนี้เนาะ
เออ เออได้แล้วก็ตามความปรารถนาของยาพอ
อ่า โดยโดย
เออก็ได้แล้ว
ก็คือเราก็อยากได้มาแต่หึงนั่นแหละพี่น้องเอ้ยอ่าแต่พอดีมีอันเพิ่น
เออ ปีปีนี้ก็เงินชะอ่าเจ้าสามล้านนะก็ ปูกะโล อันสลาหงธรรมแน่
ทั้งทั้งเบิดนี่ยี่สิบสามล้านน่ะบ่
เออเช่าสามล้านแต่ออกตัวญาติโยมมา
ยี่สิบสามล้านเนาะที่บ่เตียงเอามา
เออเออ เออ
อ่าถวายให้ทางยายพ่อเพิ่นยี่สิบสาม
เจ้าสาม เออ
บวกใส่กับหก
เออ
ยี่สิบเก้าเนาะยายพ่อเกือบสามสิบล้านนะยายพ่อ
เออเจ้าเก้าล้านเนี่ย แต่ว่า
ทั้งเบิด
เจ้าสามล้านเอาเบิดแล้ว
แม่นแม่นแม่น
เออ
ก็คือเฮ็ดอันน่ะ
เออแท่งน้ำแน่บัดนี้
อัน แทงน้ำแล้วก็อัน
ปูกะโลอัน
ส ศาลาโรงทานแหน่
เออโห
อ่าศา
สลาของท่านก็บ่ได้เบิดเจ้าสามล้าน
อ่าแล้วก็อัน มาอันเฮ็ดเสาโทรโข่งนี้เนาะ
เออเออ
ก็พอดีเบิดยี่สิบสามล้านพี่น้องยังเหลือที่
เบิด
เก็บทอนใหม่นี่หกล้านเนาะสิไว้เฮ็ดอ่าหอกอง
เออเออ อืม
แล้วก็เทพื้นวัดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็เป็นอันภารกิจต่อไปเนาะ
เออ อยากให้มันสะอาดวัดว่าอารามของเฮาแหละเนาะเออ
แม่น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  เวลามีบุญมีศีลอะไรก็เปื้อนเปื้อะมันก็ยากพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ เออ เออยกตัวอย่างคือฝนตกนี่ก็เปื้อนเนาะคำเฮาบ่เท
แม่นแม่นแม่น แม่น
สิว่าเพียงอันนี้เฮาเทแต่คือสะอาดแน่
โดยโดย
คืองามแน่
อันสมมุติว่าหอกองนี่ความสำคัญมันเป็นจั่งใดนะพ่อที่ว่า
หอกองก็สำคัญอยู่ก็ได้บุญได้กุศล เรื่อง อ่าสร้างให้วัดว่าศาสนาหอกองก็เป็นวัดแม่นเฮาเอากองเพ่นขึ้นไปอยู่หั่นนะแต่ละวัดมันต้องมีหอกองอ่ะนะ
อืม โดยโดยโดย
เออ
ก็เป็นสิ่งสำคัญหนึ่งในวัด
เออสิ่งสำคัญ
โดยโดย
เออ
อ่าแล้วก็อันอันนี้เฮ็ดจักปีแล้วตัวเก่ามัน
อันคุดนี่
แม่นอันอันหอกอง
หอกองโอ๊ตเนี่ยอุ้ยแต่รุ่นครูบาอาจารย์ตะกี้ผู้ไหน
อ๋อ
เออ สามสิบกว่าปีแล้วสามสิบสี่สิบปีแล้ว
อ๋อสามสี่สิบปีเลยเนาะพี่น้อง
เออ เออ มันมีแต่เสาไม้วะนี่
มันก็จะเก่า โดยโดยโดย
คือตาเห็นนั่นแหละ
โดยโดยโดยก็อย่ามันอย่ามันหักมันอีนเนาะ
เออมันเพ่
อืม
มันกุดไว้แล้วเสามันน่ะเออ
นี่เออเอาญะเดี๋ยวพอจดจดชื่อเพิ่นไว้นี่ อันอันผู้ที่ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น
เออผู้ที่บริจาคก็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 เจ็บ
อ่าเพิ่นชื่ออ่าแม่ครอบครัวแม่แก้วก็ได้
เออ
ครอบครัวแม่แก้ว
แม่แก้วพระอีกมัน
แล้วก็พ่อขันเงิน
ขันเงินบ่
แม่นสภาพมีไส
พอขันเงินเนาะ
นาม พ่อขันเงินสภาพมีไสนามสกุลเพิ่น
เออ เออ ขันเงิน
พ่อขันเงิน
เจ้าภาพบ่
สภาพ
สภาพ
แม่น
เออ
มีไส
สภาพ วิสัย ไปอีกมัน
แล้วก็เอื้อยเบ
แม่ออกเบเนาะแม่เบแม่เบ
อ่ามีออกเบก็ได้เด้อเด้อ
เบ พระเอกมัน
เพิ่นแล้วสามท่าน
วัฒนิวะ
จำแม่นจำนวนเงินก็หกล้านกีบ
จำนวนเงิน
อ่าหกล้านกีบ
ล้านกีบ อ่ะได้แล้ว
โอเคเนาะบัด
เออโอเคโอเคขอบมกขอบใจเด้
โดยโดยหาขอตัวกลับก่อนโดยบัดนี้
อ อาญาโยมเนาะมีใจใช้ชะตาครอบครัวแม่ออกแก้วเนาะพอออกคันเงินสภาพ
โดย มีไส้
วิชัยเนาะ แม่ออกเบเนาะ
แล้วก็ โดย
ได้มีใจใช้ชะตามาบริจาคประกอบชวนสั่งวัดว่าศาสนามีจำนวนหกล้านกีบเด้อแม่ออกอ่าขอบอกขอบใจได้หลายอ่า
สาสาธุเนาะ
เออเออได้
โอเคเนาะพี่น้องบ่เตียงก็ได้ ถวายเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ แล้วก็นี่แหละพี่น้องเอ้ยหอกองที่เพิ่นจะสร้างใหม่เป็นดินเนาะ อ่า ก็ยัง มีความต้องการอยากสร้างอยู่เพิ่นว่าราคาก็ประเมินไว้ประมาณ บ่ต่ำกว่า สามแสน บาทเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็เพิ่นรวบรวมคนละเล็กคนละน้อยหั้นแหละผู้ใดอยากร่วมทำบุญต่อกับได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละหอกองพี่น้องเอ้ย เก่าแฮงแหละ เพิ่นน่ะประมาณสามสิบปีแล้วแหละเพิ่นน่ะเฮ็ดนี่เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดอยากอ่าบริจาคทำบุญนำวัดนำวาก็ได้เนาะพี่น้องเนาะติดต่อหาบ่เตียงได้ นี่แหละพี่น้องไอ้เสามันก็ปวกมอดเมดเจาะบ่เลยเนาะมันก็ เก่าอยู่คือเพิ่นว่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ตอนนี้เฮ็ดใหม่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ยังแต่แต่ก็ยังเป็นหนี้เพิ่นอยู่ อ่า เพราะว่าให้เพิ่นเฮ็ดก่อนแล้วก็ได้เทื่อเล็กเทื่อน้อยก็ เก็บไปนำดังนะพี่น้อง สิมเนาะ แล้วก็นี่ แล้วก็ปูกันเปื้อนนี่แหละเทหรือว่าเทพื้นวัด เนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าโอเค เบิดนี่ก็อันนั้นก็ศาลาโรงทานก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะ ก็หลายอย่างอยู่ พอดียี่สิบเก้าล้านกีบเนาะพี่น้องเนาะ ที่บ่เตียงได้เอาเงินมาถวาย รวบรวมเนี่ยพอเพิ่นจดไว้เนาะพี่น้องเนาะ ต้องขอขอบบุญขอบคุณนะผู้ใหญ่ใจดีวัตถุทุกคนหลายๆเนาะ ที่ได้รวบรวมเงินมา ถวายให้วัดในมื้อนี้เนาะพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางเอ้ยเบ้และก็ครอบครัวแม่แก้วเนาะที่ได้ส่งเงินมาให้บ่าวเตียงพี่น้องเอ้ยได้มาถวายให้วัดมื้อนี้ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตเจ้าให้มาสำใดขอให้กลับคืนให้เจ้าร้อยเท่าพันเท่าสาธุเนาะพี่น้องเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลนำวัดนำวาก็ได้บุญพี่น้องเฮ็ดกับคนก็ได้บุญเนาะ เฮ็ดกับคนเฮ็ดกับหยังก็ได้บุญเบิดพี่น้องเอ้ย ถือว่าเฮ็ดทำบุญเนาะ อันใดสิได้น้อยได้หลายกว่ากันก็ ขึ้นอยู่กับอ่าจิตใจเฮา บริสุทธิ์ส่ำใดเนาะที่อยากเฮ็ดบุญเฮ็ดทานพี่น้องเอ้ย อยู่กับจิตใจเฮาเองเนาะถ้าเฮา เต็มใจเพื่อจะที่จะให้เพื่อที่จะสละสละโภคทรัพย์เหล่านั้นแล้วก็ บุญกุศลเฮาก็ได้รับเต็มๆเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าคนใดแบบให้กักนี่บ่อยากให้นี่บ่อยากให้นี่ก็กระปิดกระปอยตามเนาะ ก็โอเคพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนเนาะสิออกไปเฮ็ดภารกิจข้างนอกคือเก่าพี่น้องเอาเงินแล้วเอาเงินมาถวายวัดแล้วก็ อ่า ออกไปข้างนอกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ได้อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ก็บ่เตียงสิขอตัวลาไปแล้วพี่น้องมื้อนี้ไปเจอกันมื้อหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องปัดสู่คู่ทุกคนเด้อเนาะ